โอ้โหแกะเบาๆก็ได้ลูกใจเย็นใจเย็นเอ้ยนี่ของบดีให้เหรอ
แม่
ว้าว โอ้ยเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม อ่ะพอดีใส่ให้หน่อยเออ โอ้ย
อันนี้
พอดีระวังหล่นลูกไปไหน
อันนี้ ไม่เปลี่ยนกัน
อ่ะเปลี่ยนสิไปเปลี่ยนสิ
เปลี่ยนตรงนี้
เปลี่ยนได้ไหม อ่ะเร็วๆเลยเหลือเหลืออีกสามกล่องป้าหนิงเอาอีกสองกล่องขึ้นมาค่ะเออตอนนี้เรากำลังแกะของขวัญกันนะ อันนู้นแกงพ่อบ้านใจกล้าค่ะพ่อบ้านใจกล้านั่งอยู่ฝั่งนู้น
เก๋ยังไง
พ่อบ้านใจกล้า มา เอาถอยก่อนลูกถอยก่อนเร็ว
พูดจริงใครยืนที่บันไดคะกลับบ้านเลยนะ
แม็กเปิดเตาเองนะเตาอ่ะ
น้อยหมดแดงมาแล้วจ้า
อ้าวหมดน้อยหมดแดง
แกะก่อน อันนี้มาแกะ แกะ แกะ แกะของหนู
อุ้ยชุดสวยอ่ะมีไอ้นี่ด้วยมีม้าโพนี่ด้วย
เดี๋ยวเต้นคู่กันเลยที่ซ้อม
เออ
กันมาเนี่ย ไหนไหนไหนก็ไม่ได้เต้น
นี่เรามากินร้าน
เพราะหนู
อาหาร
แกะ
เกาหลีเนาะเกาหลีหรือญี่ปุ่นญี่ปุ่นดิเออ อ่าอุ้ยชุดสวยมากเลยอ่ะ โอ้ยใส่พอดีเป๊ะเลยอ่ะ ชุดสวยมากเลย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ยังไง
ยังไงอะยังไง
เปียกอ่ะ
ยังไง
ต้องต้องยกอย่างนี้สิ
โอ้ใส่พอดีเป๊ะเลยอ่ะ เอ๊ ใช่เอาไว้คลุมแบบนี้ไงแบบเสื้อสสกั๊ต นี่ไง โอ้โหสวยมากดึงดึงปกขึ้นมาหน่อยปกข้างหลังอ่ะ เออดึงปกข้างหลังเนี่ย เนี่ยปกมันต้องติดข้างหลังนี้ก่อนเออ อุ้ยหัวโขก อุ้ยนู้นคนนู้นอยากเป่าอันดาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวก่อน ห้ามแกะเดี๋ยวก่อนรอก่อน อ่ะหมวกโอ้โหย เอาขอบคุณนะบีกับนะชัยก่อนเร็ว ขอบคุณนะบีกับนะชัยก่อนเร็วๆขอบคุณค่ะอันนี้พอดีนะพอดีเอามาให้เองเออ เอาเร็วๆเสร็จยังแกะของต่อไปเร็ว อ่าแกะของต่อไปเร็ว เอาเร็วๆเอาเร็วๆ
เขาจะเต้นเพลงวันคริสต์มาส
เอาไงแกะของก่อนไหม
เพลงอะไร เพลงที่จอยชอบเปิด สมัยก่อน
เพลงอะไรวะ
ที่เต้นแล้วก็อย่างเงี้ย
โอ๊ย
ที่ใน TikTok อะ
อุ้ย
เล่น TikTok กันนะ
อิสมาอิสมาดิจา
แต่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 
เล
It's somebody อะไรนะเหรอเดี๋ยวดิเดี๋ยวเขาแกะแกะของขวัญอยู่
อันนี้ของใครอะลืม อันนี้ของใครลืม
อันนี้ของใครอ่า
ลินแหละ
อ่าอันไหนของน้าจอย ไอ้
แต่งตัว ตุ๊กตาก่อน อันไหนโยมาจากอันเนี้ยแหละ อันนี้ของลิน
ของน้องปิน
ให้เขาแก่ดิ
เร็ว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 ของน้องปินของน้องปิน ปีนี้น้องปินให้อะไรนะ
ตุ๊กตาเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เนี่ยนะจะมางี้ก็ชวนปินมาแล้วเนี่ยไม่ได้ชวนปินมา
ตุ๊กตา ตุ๊กตานั่นไหนบอกว่าตุ๊กตา
เออโทรหาน้องปินสิน้องปินมาไหม ยังทันนะปิดตั้งห้าทุ่มน่ะ
น้องปิ่น ตุ๊กตา
เอ๊ะอะไรอ่ะน่ารักอะไรอ่ะ
ตุ๊กตายังไม่มีอีกมันมีอีก
ขอบคุณก่อนขอบคุณนะเมย์ขอบคุณค่ะเอาเลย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 มีอะไรอีกไหม
อันนี้
มีอะไรไหม อันนี้ของใครอันนี้ของใคร อันนี้ของใครของน้าจอย เออ โอ้โห ฉีกเลยฉีกเลยเออเอาฉีกเลยเออ ฉีกเลย เออ ฉีกเลยอะไรอะไรน้าจอยให้อะไร
อะไรอะ
โอ้โห อะไรอ่ะ
ขนม
หุย
ขนม
อะไรอ่ะ
ขนม
โอ้โห
อันนี้
ต่อไปต่อไปต่อไปเอาแกะแกะแกะ
อันนี้ตามเปิดก่อนลูกเป็นของ teacher นี่เอง
อ่า
เดี๋ยวแกะก่อน
อันนี้ของใคร
เดี๋ยวโอ๊ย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 
อ้าวแกะแบ่งแบ่งแบ่งเออ
เอ้ย เนี่ยนะของพี่เลเซีย
อันนี้ของพี่เทเซียโอเคโอเค
รู้แล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาแล้ว
นี่ให้ดูบรรยากาศร้านนะคะ ให้เด็กๆเขาแกะไปก่อน อ่า
แต่ของของ teacher เรียนก่อน นี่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 โอ๊ยอะไรอะอะไรอะ นี่ไง
ร้านบรรยากาศดีมากค่ะ
โอ้
นี่ลูกค้าเพิ่งออกไปสองโต๊ะข้างล่างนะคะ
น้ำเหรอ
นี่โต๊ะเราอยู่ชั้นบนค่ะ
แกะก่อน
อ่า
แกะอะไรแล้วนี่แกะ แกะก่อนเลยสีน้ำอีกแล้วสีน้ำนี่
นุ่นแกงคนแก่ค่ะพวกสูงอายุนั่งอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
น้ำเหมือนเดิมอ่านี้ เรานี่เป็นสี
อ่า โอ้ โหพี่เทเซียให้สีน้ำเลยอานาขอบคุณ teacher เรียนก่อนเร็วลูกขอบคุณค่ะเออ
โอ้ย
ฮะ
นี่เราได้หรอ
ฮะ ฮะ มีชื่ออะไรครับพอเพียง พอเพียงไปกินพิซซ่าปะลูกปะกินพิซซ่าญี่ปุ่น
มันเป็นแบบนี้มัน เป็นกระดาษ
เออโอ้โห
เป็นกระดาษ ในในของในของสอบในของสอบ
เออมีไฟฉายด้วยอ่ะเออ
อันนี้ไม่ได้ค่ะ
อ่ะอะยังมาม่าเปิดเพลงหน่อยเร็ว ชื่อเพลงอะไร ชื่อเพลงอะไร อืม แม็กระวังงานดาวมือเข้าเตา
ใหม่ด้วยเนี่ย
พี่เต้นคริสต์มาสคือเพลงอะไร
เนี่ย
เอายังเอายัง อ่าอ่าเดี๋ยวปิด